อ่ะสวัสดีนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับทีเด็ดเฮีย Mawin ทางช่องทาง YouTube กับรายการทีเด็ดบอลเต็งวันละตัวนะครับนะขอสรุปของเมื่อวานก่อนแล้วกันเมื่อวานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำงานเราอีกแล้วไม่งานอีกแล้วสำหรับยูไนเต็ดเมื่อคืนน่าจะชนะมากกว่าสองเม็ดแน่นอนนะแม่งเอ้ยโดนยิงง่ายเกินโดนเสียลูกโทษผมแม่งนอนตีห้าแล้วเมื่อคืนดูยูไนเต็ดอยู่น้องน่าเสียดายมากเสียดายจริงๆนะดวงไม่มีต้องใช้คำว่าต้องรีบพาไปทำบุญทำบุญสโมสรด่วนเลยด่วนเลยสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะแต่ไม่เป็นไรวันนี้ขออนุญาตแก้มือหน่อยแล้วกันวันนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะกันแค่คู่เดียวเท่านั้นคือคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้าน คุณคอนเวสต์แฮมนะเกมนี้น่าสนใจเนื่องจากแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่และทางด้านเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยมองว่าผมว่าคืนนี้น่าจะสนใจมากๆเลยแหละในคืนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูของเมื่อวานกันก่อนแล้วกันนะบอลคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเนาะอย่างที่บอกว่าวันนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะกันหนึ่งคู่เท่านั้นเกมนี้เตะกันที่บ้านแอสตันวิลล่านอนส่วนราคาวันนี้เปิดมาที่ทางด้านแอสตันวิลล่าต่อในราคาครึ่งลูกนอกราคาแทบจะไม่ได้ขยับไปไหนเลยส่วนสูงต่ำสูงต่ำเปิดมาที่ราคาสามลูกสูงต่ำเนี่ยมองว่า ราคาแข็งมากหน้าบอลก็แข็งมากต่อที่ทางด้านแอสตันวิลล่าแบบครึ่งลูกนะแข็งมากๆราคาเทพจะไม่ได้ขยับไปไหนเลยส่วนสูงต่ำสามลูกอย่างที่บอกว่าแข็งมากๆนะส่วนผลงานผลงานแอสตันวิลล่ากับทางด้านเวสต์แฮมสิบเกมหลังสุดที่เจอกันมาเรียกได้ว่าแอสตันวิลล่าไม่เคยชนะเวสต์แฮมได้เลยไม่ว่าจะยุคไหนๆตลอดสิบเกมหลังสุดมานะแอสตันวิลล่าไม่เคยชนะเวสต์แฮมได้เลยเรียกได้ว่าแพ้ทางเวสต์แฮมจัดๆนะส่วนผลงานนะผมผลงานแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการไม่ว่าจะเป็นในรายการยุโรปหรือในรายการลีกครับนะผลงานแอสตันวิลล่ารวมในพรีเมียร์ลีกด้วยสิบสามเกมหลังสุดนะรวมทุกรายการในในฤดูกาลนี้ชนะไปแปดแพ้สี่เสมอหนึ่งเกมคือเกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติเสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่งหนึ่ง นะส่วนผลงานเกมในบ้านแอสตันวิลล่าเกมในบ้านถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะภาพรวมยี่สิบเกมในบ้านแพ้ไปแค่หกเกมเท่านั้นนะแต่ถ้าเรามองในช่วงปลายเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในบ้านแอสตันวิลล่าแม่งโคตรแข็งแกร่งนะส่วนฤดูกาลนี้ในบ้านแข่งไปแล้วทั้งหมด เอ่อห้านัดด้วยกันนะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นคือแพ้เอเวอร์ตันในในรายการลีกครับนะส่วนผลงานทางด้านเวสต์แฮม เวสต์แฮมผลงานปีนี้รวมทุกรายการนะรวมทั้งในฟุตบอลยุโรปหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเวสต์แฮมปีนี้เตะน้อยกว่าทางด้านแอสตันวิลล่าสองเกมนะเวสต์แฮมเตะไปสิบเอ็ดเกมชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สองเรียกได้ว่าฟอร์มดูดีกว่าทางด้านแอสตันวิลล่านิดหนึ่งนะใช้คำว่านิดหนึ่งนะส่วนผลงานก่อนพักเบรกทีมชาติเวสต์แฮมคือเสมอกับทางด้านนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ นอกเกมนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้ผมไปลองเวสต์แฮมนอกเกมนั้นใครจำได้ผมไปลองเวสต์แฮมเรียกได้ว่าก่อนพักเบรกทีมชาติทั้งคู่เสมอกันมาทั้งคู่นะส่วนผลงานเกมเยือนเวสต์แฮมถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะไม่ได้ขี้เหร่นะหลังๆเกมเยือนเวสต์แฮมเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะใช้คำนี้ว่าเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะส่วนอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันทั้งคู่ตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่หกแข่งไปแปดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้สิบเก้าเสียสิบสองมีสิบหกคะแนนส่วนทางด้านเวสต์แฮมนะเวสต์แฮมอยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแปดชนะสี่เสมอสองนะแล้วก็แพ้ไปสองยิงได้สิบห้าเสียสิบสองเสียสิบสองเท่ากันเลยและมีสิบสี่คะแนนสำหรับเวสต์แฮมนะส่วนด้านความพร้อม ด้านความพร้อมวันนี้ของทางด้านเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมาเล่นะเกมล่าสุดอย่างที่บอกว่าก่อนพักเบรกทีมชาติคือเสมอกับบูฟ หนึ่งหนึ่งนะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงทำศึกเกมนี้ก็ไม่ได้มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะนอกจากนั่นแต่อย่างเอมิเลียโนบูเอนเดียจาคอบแรมซี่ไทโรมิงแล้วก็อเล็กโลเมโลเลโนนะเราบรรดาแข้งที่เจ็บตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลและยังหายไม่ดีนอกส่วนทางด้านเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยก่อนพักเบรกทีมชาติก็เสมอกับนิว สองสองนะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแน่นอนว่าคุมกำลังหลักของทางด้านเวสต์แฮมยังอยู่กันครบถ้วนนะเกมนี้เวสต์แฮมมองว่าไม่ได้มีตัวนักเตะบาดเจ็บไม่ได้มีนักเตะติดโทษแบนเลยนักเตะทางด้านแอสตันวิลล่ายังมีอยู่สี่รายด้วยกันแถมเป็นตัวหลักทั้งนั้นนะส่วนที่เป็นตัวจริงเกมนี้คาดว่าอูไนเอเมรี่มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมาร์ติเนสแบ็กซ้ายลูก้าดีนแบ็กขวาแคสเซนเตอร์แบ็กตอเรสยืนคู่กับคอนซ่านะส่วนกลางรับสองตัวรักหลุยยืนคู่กับกามาล่านะส่วนสามประสานแดนหน้าแอสตันวิลล่าเกมนี้ปีกซ้ายจะใช้แม็กกินปีกขวาแบรี่เพย์เมเกอร์จะเป็นทางด้านดียาบี้หน้าเป้าโอลิฟัสกินนะส่วนทางด้านเดวิดมอยเดวิดมอยของเวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งผู้รักษาประตูอาเรโอล่าแบ็คขวาชูฟ้าแบ็คซ้ายเอเมซอนเซนเตอร์แบ็คเคิร์ตซูมายิงคู่กับอาร์เคิร์ตหน้ากลางรับเกมนี้จะใช้ทางด้านโทมัสชูเชกยิงคู่กับทางด้านอันวาเลสนะส่วนสามประสานแดด้าปีกขวาโบเว่นปีกซ้ายลูคัสปาเกตานะเกมนี้เพย์เมเกอร์จะใช้ทางด้านเจมส์วอร์ดเพลาหน้าเป้าอันโตนิโอถ้าเรามามองถึงเรื่องนักเตะ เวสต์แฮมยังมีภาษีดูดีกว่านิดนึงเนื่องจากเจมส์วอร์ดเพลานะกับอูเลียนเออไม่ใช่อูเลียนอันวาเลสกับนักเตะอันวาเลสเนี่ยมันสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะขยับอันวาเลสมาเล่นที่ปีกซ้ายนะแล้วขยับปาติก้าไปยืนตรงกลางและเจมส์วอร์ดเพลาลงมาเล่นตรง กลางรับยืนคู่กับชูเชกคู่เนี้ยน่ากลัวผมบอกได้เลยว่ากลางรับของเวสต์แฮมคู่นี้น่ากลัวน่าจ่ายบอลจากแนวลึกได้ดีมากมากนะถ้าไอ้ทางด้าน เจมส์วอร์ดเพลายืนคู่กับทางด้านไอ้ชูเชกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเวสต์แฮมน่ากลัวนะเกมนี้ผมมองว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสูสีขอไปที่สูงแล้วกันนะ ที่เด็ดทางช่องทาง YouTube วันนี้ขอไปทางด้านฟันธงสูงคู่แอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมไปสูงในราคาสามลูกมองว่าวันนี้บอลคู่นี้แม่งสูสีแน่นอนนะส่วนถ้าให้เลือกอีกทางหน้าบอลขอไปทางด้านลองเวสต์แฮมนะถ้าไปหน้าบอลขอไปทางด้านลองเวสต์แฮมนะแล้วก็ส่วนทาง YouTube วันนี้เราไปกันที่สูงนะไปกันที่สูงนะถ้าให้แนวทางหน้าบอลขอไปกันที่ลองเวสต์แฮมนะอ่ะส่วนใคร อยากเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยนะย้ำอีกครั้งใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี แอท เอ็ม ดับเบิลยู เก้าแปด มาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับนะ